คือเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาเอาฟอร์ดคันไหนวะฟอร์ดคันที่แล้วอ่ะที่เราเพิ่งเปิดตัวไปอ่ะ นี่ฟอร์ด8630นะครับผมก็คือเหมือน มันไม่ใช่ฟอร์ด จีนแดงหรอกเนาะ ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะครับผมก็ เดี๋ยวเอา มาเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะอันนี้ไม่ต้องใส่ผ้าม่านมันบังตาว่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่เดี๋ยวใส่ผานหน้าอันนี้ก็ไม่ต้องใส่ ก็ ซื้อมาเลยนะแล้วก็ซื้อ ผานมาหน่อย นะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นฟอร์ดมัสแตงแล้วกันนะครับทุกคน <laughs> ฟอร์ดแมสตังฟอร์ดมัสแตงยกล้อแบบโคตรฮาฟอร์ดกันเลยอะ เป็นฟอร์ดมัสแตงนะครับผม ก็ฟอร์ดเหมือนกันแต่ว่าเป็นฟอร์ดแมมัสแตงนะครับผม อันนี้ก็จะมีฟอร์ดแบบว่า2x2ด้วยนะครับผม ก็ฟอร์ดตัวเล็กนะครับผม ตัวลงตัวเล็กอะไรก็มีหมดนะครับผม นี่ฟอร์ดตัวเล็กฟอร์ดล้อใหญ่อะไรก็มีหมดนะครับส่วนคูโบต้ายังไม่มีแล้วกันนะครับทุกคนครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผมก็จะเอาฟอร์ดมาลากพ่วงแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเอามาลากพ่วง คือ K700 เป็นลากไม่ไหวใช่ไหม เอาเฮ้ยทำไมผมซื้อผานมาเยอะจังวะ มึนแล้วนั่นน่ะโอ้ ไปครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปเอาพ่วงกันดีกว่าพ่วงอยู่เหมืองนะครับผม มาดูกันว่าฟอร์ดคันนี้จะลากไหวหรือเปล่าเพราะว่ามันแรงมากๆเลยครับท่านผู้ชม ดูจากความเร็วก็รู้ว่าแรงขนาดไหนนะครับผม หน่วงไหมท่านผู้ชมหน่วงมากเลยเนาะ พอมันนี้นี่คือโคตรหน่วงเลยอ่ะ คือเกมฟาร์ม22มันเล่นได้แบบมันเล่นได้100 กว่าเฟรมเลยนะถ้าไม่ล็อก frame rate ไว้นะมันเล่นได้100 กว่าเฟรมเลยแต่ถ้า ฟาร์ม19สูงสุดแค่60ครับผมสูงสุดแล้วครับผมฟาร์ม19แต่ส่วนของฟาร์ม22นะคือถ้าสเปคแรงๆคือเล่นได้100 กว่าเฟรมเลยนะครับผม เสียงอะไรติดๆวะ เสียงอะไรติดๆเมื่อกี้อะ เสียงอะไรครับเนี่ยเสียงอะไร ฮัลโหลเดี๋ยวไปเอานี้ก่อนโอ้ยฝุ่นตลบอบอวนเลย ฝุ่นตลบเลี้ยวไปครับมั่นใจมากครับผมแบบ คือเวลาเลี้ยวโคตรชอบเลยครับ รถคันนี้คือมั่นใจคือไม่คว่ำแน่นอนครับผม คือผมลองแล้วครับ ค่า8210อะคว่ำนะครับผมแต่อันนี้ไม่คว่ำเลยครับคือ balance เขาโคตรดีเลยครับผม นะครับผมเลี้ยวไปเลยครับความเร็วเท่าไหร่ก็เลี้ยวไปเลย ความเร็วสูงสุดเขา55นะครับผมเลี้ยวไปเลยไม่มีคว่ำ มั่นใจหายห่วง เดี๋ยวเอา K700 ออกมา K700 ถอยเดี๋ยวฟอร์ดจะเดิน <laughs> ฮ่า แม่ K700 ผมคิดว่าจะแรงนะแม่งก็ไม่แรงนะครับผม มันก็ไม่แรงเนาะไอ้นี่แรงกว่า เฮ้ยเรายังพูดไม่ได้ว่าไอ้ฟอร์ดจะแรงกว่าเพราะว่าเรายังไม่ทดลอง เฮ้ยอย่าไปชนเขาเนี่ย เรายังไม่ทดลองเลย เอา อย่างนี้ชิวนะครับผมถ้าอย่างนี้ชิวอยู่ เดี๋ยวเราไปเอาดินก่อนนะครับทุกคนเอาดินข้างล่างไป เฮ้ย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  เฮ้ยเอาสักหน่อยไหมเอาสักหน่อยไหม <laughs> ผมกลัวคว่ำว่ะ ไอ้รถอะมันไม่คว่ำหรอกแต่ไอ้ผานไอ้ข้างหลังมันจะคว่ำนะครับผม นั่นนั่นนั่นเห็นไหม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  <laughs> อย่าดิอย่าคว่ำดิ โอ้โหมันคว่ำมันดีท่านผู้ชมเอ้ย ผมบอกแล้วว่ามันจะคว่ำ มึงจะกลับคืนได้ไหมเนี่ย จะกลับคืนได้ไหมเนี่ย จะกลับคืนได้ไหมเนี่ยโอ้ยอ๋อเวลาถอดพ่วงไอ้ตัวล็อกล้อมันจะวางอัตโนมัติเลยเหรอ โคตรดีเลยว่ะ โอ้โห เดี๋ยว K700 มา K700 ไปดันนะครับผมไม่ใช่เลย ไป แม่มีการปล่อยคาร์ดด้วยนะครับผมทำไมไม่เหยียบคันเร่งอู้ใส่เกียร์ เอ้ยมาทางไหนวะเนี่ย ทำไมคันเกียร์เขาไอ้สลักไอ้นั่นหลุดแล้วอ่ะ บางทีพี่ก็ทำเหมือนเกินดูดิดูการใส่เกียร์ดิ ทำไมเกียร์มันเยอะอย่างนี้อ่ะ โอเค มาแล้วลูกพี่มาแล้ว ตันไปเลย โอ้โหนิ่งเปียะท่านผู้ชมไม่เป็นไรเรามีอีกพวงหนึ่ง ไปเลย โอเค อันนี้ไม่น่าจะขึ้นแล้วผมคิดว่านะเดี๋ยวลองเอาอันนี้ต่อดู K700 6ล้อแม่งยังลากไม่ไหวอ่ะ แล้วมึงจะไปคว่ำกับเขาทำไมเนี่ย แล้วพี่จะไปคว่ำกับเขาทำไมเนี่ย แล้วดูภายในมันเป็นยังไงวะโอ้โหมองไม่รู้เรื่องเลย นี่ผมมาทำอะไรครับเนี่ย <laughs> ดูกันเลี้ยว ดูกันเลี้ยวอ่ะ อ่ะดึงดึงดึงอ่ะดึงดึงดึง ไอ้ เอ้ยเอ้ยเหมือนแมลงไอ้แมลงอะไรวะ แมลงอะไรวะท่านผู้ชมที่เวลามันล้มแล้วมันแบบว่า มันตะกุยตะกุยอ่ะเลย มันคว่ำแล้วมันไม่มีปัญญาเอาขึ้นอ่ะแมลงอะไรวะ แมงอะไรวะ เอาเฮ้ย อ๋อมีดินอยู่นี่มาเฮ้ยแม่งชิวเลยว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอาดินอันนี้ไปเทก่อนแล้วก็ เดี๋ยวผมจะ อัดเต็มกล่องเลย ว่ารถคันนี้มันจะลากไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเอาดินอันนี้ไปเทก่อน ผมจะอัดเต็มกล่องเลยนะท่านผู้ชม โอ้รถเยอะมากเลยข้างล่างโอ้มีพ่วงอีกข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวลองลากขึ้นเขาดูด้วยนะครับผม ลองดูลองหลายๆแบบ ล็อกลูกโอเคล็อกแล้ว อุ้ยมันแรงกว่ารถดำอีกมั้งนี่ผมว่าเนี่ย ผมว่าใช้รถไถลากดีกว่ามั้งเนี่ย ลองดำดูนะครับผม ดำไปเลย ดำไปเลยดำไปเลยดำไปเลยครับดำไปเลย ไปกันเลยไปกันเลยเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันเฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่ แม่งวันนะโอ้โห โอเคครับผมสต็อกไว้ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โห เฮ้ย ดำก่อนดำก่อนลูกพี่ นี่ฟอร์ดลากพ่วงครับผมมาเดี๋ยวเราจะใส่ดินเต็มๆแล้วแต่ทีนี้นะ ไป ผมจะไปใส่ดินเต็มๆแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นขอขึ้นในทางนี้ไปก่อน อุ้ยใจเย็น ขอขึ้นไปก่อนเนาะเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะไม่ไหว มาเดี๋ยวใส่ดินเต็มๆเลยนะ คุณผู้ชมดูนะว่าผมจะใส่แบบว่า ใส่แบบหนักๆเลยนะ เอาเป็นอะไรดีอะ ดูละดูมันยุบลงเลยอะ เอาเป็นแบบพวกหิน พวกนี้แล้วกันเนาะอ่ะไปครับผม อืดโอ้โห โอ้โห เฮ้ยแรงจังวะ เฮ้ยมันแรงจริงนะเนี่ย เฮ้ยแรงจริงแรงจริงนะผู้ชม อุ้ยแรงจริงแต่ว่าต้องขับแบบระวังนะ เฮ้ยมันแรงจริงอันนี้ลงเนินเราแบบว่าไม่นับอยู่แล้วเรานับตอนขึ้นเนินลงเนินใครมันก็ลงไหว โอ้โหดีกว่ารถดำอีก เฮ้ยแรงจริงนะอันนี้แรงจริงนะเนี่ย อันนี้แรงจริงๆนะเนี่ยโอ้โหโอเคมาเนินนี้มาไม่มีแรงส่งซะด้วย อัดขึ้นเลยอัดขึ้นเลย อัดขึ้นเลยอืด รถดำวิ่งขึ้นไม่ไหวนะต้องบอกไว้ก่อนรถไถก็เช่นกัน โอ้นี่ผมกดเร่งอยู่นะเนี่ย โอ้โหไม่ไหวจริงๆว่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูแบบว่ามีแรงส่งดูดิ ลองแบบโอ้โหถอยหลังก็ไม่ได้ ลองแบบว่ามีแรงส่งดูไหม เฮ้ยบ้าลองแบบว่ามีแรงส่งดูนะเดี๋ยวผมหาที่ใหม่ก่อน โอ้โหเดี๋ยวลองแบบมีแรงส่งดูเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง มาโอเคโอเค โอเค อันนี้มีแรงส่งนะเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับผม โอ้โหเมื่อกี้แบบไม่มีแรงส่งนะ อัดมาเต็มกล่องเลยครับผู้ชมมา อัดมาเต็มกล่องเลยนะ ตามจริงมันเอาอะไรก็ได้นะ เนาะว่าไหม ผมเอาหินนั้นตัวนี้แล้วกัน เฮ้ยอันนี้หินตัวนี้มันใหญ่เกินเนาะ หินตัวนี้มันใหญ่เกินโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม หินตัวนี้โอเคทับ30โอเคครับไปอันนี้มีแรงส่งนะท่านผู้ชมไปแล้วครับอันนี้มีแรงส่งนะครับผม มีแรงส่งนิดหน่อยนะครับ มาดูว่าจะถึงไหนนะครับผมเมื่อกี้ไม่มีแรงส่งแม่งถึงนิดเดียวเองนะครับผม ดูจากรอยก็เห็นนะครับ เนี่ยดูจากรอยก็รู้ว่ามันถึงนั่นนะครับผม อันนี้แบบมีแรงส่งครับ ความเร็วตอนนี้39ครับผม อัดขึ้นไปแล้วครับอัดขึ้นไปแล้วครับเหลือ24 29 10 30 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0เหลือ1โอ้โหเหลือ0เลยครับผมแม่ขึ้นเยอะกว่า เมื่อกี้นิดนึงครับผม ดีนะผมกดล็อกลูกทันนะครับผม โอ้ ผมกดล็อกลูกไว้ทันนะครับ เอาใหม่ครับ อืด โอเคครับไปครับเฮ้ยถ้ามันโอ้โหถ้ามันโอ้โหถ้าไม่ล็อกถ้ากดล็อกลูกแล้วเดินหน้านี่คือไม่ไหวจริงๆว่ะ คือสรุปคือไม่ไหวครับท่านผู้ชมครับ สรุปคือไม่ไหวเลยว่ะ โหอะไรวะ ไม่ไหวเลยเหรอวะ แล้วถ้าเราไปลงเนินมาแล้วแบบว่า โอ้โหเนินนี้ไม่ไหวนะครับ คือเนินเนี้ยใครไม่แรงจริงอ่ะขึ้นไม่ได้นะท่านผู้ชมเนินเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูเนินนี้กันบ้างเนินนี้อาจจะไม่ชันครับแต่ว่า มันเป็น slope ยาวนะครับผมมันเป็น slope ยาวเดี๋ยวเรามาลองดูเนินนี้กัน มันเป็น slope ยาวนะครับท่านผู้ชม มา3 2 1กดคันเร่งเต็มร้อยครับผม เหยียบเต็มร้อยครับดูจากการออกตัวก็รู้ครับล้อฟรีเลยครับผมไปเลยครับ อืด ไปแล้วครับ โอ้ย เนินนี้คือมันไม่ชันครับแต่ว่ามันเป็น slope ขึ้นตลอดเลยครับผม ขึ้นแบบขึ้นไปเยอะมากอ่ะ โอ้ดูจากเสียงรถดิ โอ้โห เนินนี้ไหวนะ เหยียบเต็มร้อยเลยครับผม คือบอกเลยข้างหลังนี่หนักแบบหนักจัดๆความเร็ว24 25ครับผม ดีทีนี้มันจะมีเนินข้างหน้านี้นะที่ชันๆครับ ตอนนี้23แล้วครับเหลือ22แล้วครับ21แล้วครับ20แล้วครับ19แล้วครับ18 16 15 14 13 12 12แล้วครับ11แล้วครับ เหลือ11แล้วครับผมเดี๋ยวเราเตรียมล็อกลูกนะ เราเตรียมล็อกลูกนะ15เอาขึ้นมา15แล้ว14 12 19 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดครับถอยครับผม เฮ้ยล็อก ลูกดิเฮ้ย ล็อกล็อกแล้วเว้ย โอ้โห โอ้โหคือไม่อยู่เลยครับผม โอ้ไม่อยู่เลยครับต้องโอ้โหไม่อยู่เลยครับ โอ้ยไม่อยู่เลยโอ้โหเบรกไม่อยู่เลย รถอันตรายอ่ะ โอ้โหดูการเหยียบคันเร่งดิ เต็มร้อยเลยนะครับ โอ้โหโอเคท่านผู้ชมสำหรับวิดีโอนี้ก็ปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย <laughs> จำได้ปะท่านผู้ชม <laughs> จำได้ปะรถคันนี้โอ้โห โอเคครับสรุปคือไม่ไหวครับเอาเดี๋ยวผมหารถอะไรที่แบบว่า ลองความแรงมาลองลากขึ้นเนินนี้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะทำถนนใหม่ให้มันสวยๆกว่านี้สักหน่อยนึงอันนี้ผมรู้สึกว่าถนนมันขี้เหร่เกินไปว่ะ เจอกันใหม่ครับทุกคนวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับไม่ไหวว่ะท่านผู้ชมครับไม่ไหวครับผม